สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ใน เกม Dead by Daylight Mobile นะครับ กับฆาตกรลูกรักของผมครับน้องตราย ปั่นตรงนี้สองคนเลยเหรอ โอ้โห วิ่งฉีกไปไกลแล้วอะ อุ้ยแม่นไง แล้วแม่นไง เดินมารอบขวานเฉย มาป่ะ มาป่ะ เห็นขีบเจ็บเขานะครับ ก็เลยรู้ว่าเขาจะเดินมาพอดี โอ้โห ไม่ทันแฮะ ไม่ย้อนเหรอ โอ้โห เขาเดินตรงดิ่งเลยอะนึกว่าเขาจะย้อนมานะครับ ไม่ทัน ไม่ทัน เอา แล้วโดดลงไปละ แล้วโดนไง แล้วพี่นิ่งไง แล้วพี่นิ่งไง มีคนมาเนียนเฉย โอ้โห ปั่นกันเร็วจัง ไล่แค่ไม่กี่วิ ขึ้นมาเปล่า ไม่ขึ้นนะ เดี๋ยวอุ้มก่อนนะครับ ปั่นไม่กี่ ไม่ใช่ ไล่ไม่กี่วิแล้วโดนไปเครื่องหนึ่งโคตรไวเลย รีบไปไหนกันเนี่ย โยกอะโยกเหรอ โยกเหรอ เอาไปหนึ่งที หลอกไฟมา เรียบร้อย ช่วยเปล่า อยู่นี่ อุ้ย โห มีต้นไม้พอดี เอ้า ครับใส่หน้าอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห ไปข้างหลังพอดี โดน นี่นะ กระจายความเจ็บปวดนะครับ โดดลงมาช่วยแล้วเหรอ เจ็บทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวเติมควานก่อนนะครับ มีลูกเองเปล่าคนนี้ อ้าว มีลูกเอง ว่าอยู่ ทำไมมันนิ่งยัง มันรีบมาโคบนี่เอง เสียเวลาไล่เลย ทำเจ็บตั้งหลายคน จีเข้าบ้านอีกแล้ว ด่านนี้ผมเกลียดมากเลยอะเล่นกี่ทีก็ไม่ชอบ ไม่ว่าจะเล่นเซอร์หรือเล่นฆาตกรนะครับด่านนี้ มันคือมันน่าเกลียดเกินอะ โดนไปดิ พี่อ่านใจไง มันต้องวิ่งวนลูปเดิมแน่นอน แล้วนึกว่าไม่เห็นเหรอ โดน อุ้ย มันเข้าบ้านก่อน เติมขวานนะครับ แล้วหลอกว่าจะขึ้นไง อุ้ย เกือบโดน หลอกอีกรอบนึง ปีนเปล่า รออยู่เลย รออยู่เลย เอามาช่วยฮะ อ้าว มารับแทนเพื่อนด้วย อุ้ย โอ้โห เล็งไม่แม่นเองนะครับ จังหวะนี้ เสียดายเลยอะ ถ้าเล็งแม่นน่าจะโดนนะเมื่อกี้ รีบเกินไปหน่อย ไปลงไปใต้ดินเลยตัวนี้ โห อยู่เครื่องนี้ โดดลงมาแล้ว โดดลงมาแล้วขวานพี่เต็มเต็ม ไม่ต้องไปช่วยเพื่อนนะ ตกเฟส2นะ โอ้โห ช่วยทันพอดี เดี๋ยวรอเลยนะครับ รอเลยจังหวะนี้ โดดมาแน่ อุ้ย ไม่โดนเฉย โอ้โห เกือบรอแล้ว ก็แบบอ่านไอคิว เดี๋ยวแบบเล่นแบบ 300% ไงเมื่อกี้ กะจะเล่นแบบ 300% แต่ปาไม่โดน เกือบโดน เอา ไอคนไปช่วยไปไหนวะ โอ้ เสียเวลาเลยทีนี้ มันย่อด้วย มันอยากเล่น ไอคนนี้ มันอยากเล่น ได้ อุ้ย เฉียดหัว มันอยากเล่นล่ะ ได้ โดนไปดิ อยากเล่นเหรอ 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 ชอบเลย คนมาย่อๆใส่ มันรู้สึกแบบว่า มีกำลังใจในการไล่คนนะครับ มันเขี้ยวครับ แล้วได้ยินเสียงไง หลอกไฟมา ฟาดเลย ไม่ปาหรอกไกลขนาดนี้ เดี๋ยวไปที่เครื่องนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันไล่ต่อเลยนะ ไม่ฟงไม่เฝ้าทั้งนั้นแหละ เหลือ2เครื่องละ เฮ้ย พอดีเลยอ่ะ เครื่องอยู่โซนนี้หมดเลยอ่ะ ปั่นไม่ได้แล้วนะ ปั่นยากนะ เล่นปั่นอย่างเงี้ย ด่านเนี้ย มาทางไหน จะมาทางไหน ไม่มา น่าจะอ้อมนะครับ น่าจะอ้อมไปฝั่งโน้นมาช่วย ใจอี ไม่มี ไปไหนอ่ะ เพื่อนตายนะ เฝ้าเลยนะครับ ว่าจะไม่เฝ้า เฝ้าเลยดีกว่า จะแห้งแล้ว มันวิ่งไปข้างหลังแฮะ หลอกไฟมา อ้าว จ๊ะเอ๋ อยากเล่นเหรอ อยากเล่นเหรอ อุ้ย เกือบโดน พับไปเลย อุ้ย โอ้โห เรียบร้อย มันอยากเล่น พลาดแล้วนะครับ ที่เขาไปปั่นฝั่งโน้นหมด แต่ฝั่งนี้ไม่แตะเครื่องกันเลยอะ คือผมโซนเครื่องแถวนี้สบายเลยนะ ถ้าเล่นไม่ปั่นเหมือนฝั่งนี้กัน คือผมชอบมากเลย มาปั่นตรงนี้ครับ เติมควันกันนะครับ แล้วขึ้นมาข้างบน เล็งรอแล้วนะ ไปเปล่า ไปก็โดนอยู่ดี เรียบร้อย อีกคนน่าจะอยู่นี่นี่เอง โดดลงไปละ หุยเฉียดหัว โอ้มันรอพับไม้ คิดว่าผมปาไม่โดนเหรอ ไม่มีขวานแล้วครับ ต้องเดินไล่ละ เรียบร้อย โดนหลอกไฟไง โดนหลอกไฟไง คือถ้าเล่นเซอร์ด่านนี้นะครับ ถ้าไปปั่นฝั่งเดียวกันหมดเนี่ย คือ killer จะเล่นสบายกันมากเลยนะ คือผมชอบเลยนะครับ ไปปั่นฝั่งนู้นกันหมด ถ้าเราคุมฝั่งนี้ได้อะคือแบบ เล่นง่ายมากครับ เล่นง่ายมาก เราคานไปไหนล่ะ นี่แน่อาเจิดขึ้นเสา ครับ ก็จบไปแล้วนะครับ เกมนี้ ยังไงถ้าใครชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ยังไง ผมก็พยายามทำ คลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ